หวยพระปะทะเณรมาแล้วนะคะ เลขเด็ดสำนักดังที่ช่อง สาม เอ นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะ เลขเด็ดของพระแม่นๆเณรดังๆมาให้ท่านรับชมอีกแล้วนะคะ งวดนี้มีเลขอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ด พระครูหลวงปู่เท่านะคะ งวด สามสิบ ธันวามาแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ หกสามศูนย์ ห้าสามศูนย์ นะคะ นี่เลยเด่นตามนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ท่านไหนชื่นชอบนี่เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ มีหลายตัวเด่นนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดด้านบนจะมี สองห้า สามห้า สองหก สามหก นะคะ คู่เงินด้านล่างมี สองหก แปดหก สองเก้า แปดเก้า นะคะ นี่เลยนะคะ เลข พระครูหลวงปู่เท่านะคะ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ เลขเด็ดเณรน้อยนะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะ งวดนี้ เณรน้อยเขาให้มานี่เลยนะคะ ห้าสองศูนย์ สามหนึ่งสอง หกหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งแปด นะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่ง ซื้อหวยยังโยมกับหวยพระนี่ไม่ ตรงกันนะคะ ก็พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ เลขเด็ดสำนักดัง เลขพระปะทะเณรนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ